ในรายวิชาชีววิทยานี้นะครับ มีเนื้อหาที่มากและความหนาของหนังสือเนี่ย แน่นมาก พวกเราสองคนนะครับจึงมีวิธีที่จะทำให้เราอ่านหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ
และมีการจำและเทคนิคต่างๆ ได้มากขึ้นครับ
ค่ะสำหรับเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการจำไฟลัมเก้าไฟลัมของอาณาจักรสัตว์นะคะ ในรายวิชาชีววิทยานะคะ ก็จะมีประโยคประโยคนึงนะคะที่ให้จำนะคะ นั่นก็คือเพื่อนซีพานีแอนกับคุณอา ไปเดอะมอลล์เพื่อกินเอแคลนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเพื่อนซีพานีแอนกับคุณอาไปเดอะมอลล์เพื่อกินเอแคลค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราได้ทราบถึงประโยคที่เราควรจำแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมารู้จักความหมายของแต่ละคำว่ามันมีอะไรบ้างครับ เริ่มที่จากคำแรกครับคำว่าเพื่อนครับ เพื่อนนั้นจะออกเสียงคล้ายๆกับคำว่าพอ พอก็คือ พอลิเฟอร่า นั่นก็คือสัตว์จำพวกฟองน้ำครับ ฟองน้ำเนี่ยจะเป็น มีเนื้อเยื่อสองชั้นครับ และไม่มีแกนสมมาตร ไม่มีทางเดินหายใจ และไม่มีทางเดินอาหารครับ หรือง่ายๆ เรียกว่าไม่มีปากหรือตูดนั่นเองครับ
สำหรับคำว่าซีนะคะ มีน้ำเสียงเหมือนคำว่าซีค่ะ ซึ่งอยู่ในไฟลัมซีเลนเคอร์นาตานะคะ ซึ่งประกอบด้วยแมงกะพรุนปะการังดอกไม้ทะเลค่ะ เป็นพวกที่มีสมมาตรแบบผ่าตามรัศมีที่มีสองครั้งได้เท่ากันนะคะ และก็มีเนื้อเยื่อสองชั้นค่ะ
คำต่อมานะครับคือคำว่าพาครับ พานั่นคือหมายถึง Platyhelminthes นะครับ จะเป็นพวกหนอนตัวแบนครับ หรือจำอีก คำสั้นๆว่าแพล มันจะสะกดคล้ายๆกับคำว่าแบนครับ
สำหรับนีนะคะ นั่นก็คือนีมาโทดา เป็นพวกหนอนตัวกลมค่ะ สำหรับคำว่าแอนนะคะ ก็จะเป็นไฟลัมแอนนาลิดาค่ะ จะเป็นพวกไส้เดือนดินนั่นเองนะคะ จะมีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดค่ะ และจะพบระบบทางเดินอาหารที่แท้จริงนะคะ ส่วนโฮโมโกลบินนะคะ จะพบอยู่ใน พลาสมาค่ะ ซึ่งไม่อยู่ในเม็ดเลือดนะคะ และสำหรับ เลือดของไส้เดือนนะคะ จะเป็นสีใสค่ะ มีลักษณะคล้าย อะมีบานั่นเองค่ะ
มานะครับ ก็จะเป็นคำว่า R R นั้นจะหมายถึงไฟลัม Arthropoda ไฟลัม Arthropoda นะครับ ก็จะมีสัตว์ที่จำพวกที่อยู่ในนี้ก็คือกุ้ง ปู และแมลงครับ ต่อไปเป็นคำว่ามอนนะครับ มอนนี้จะอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา มอลลัสกานะครับ ก็จะเป็นพวกกุ้งและหมึกครับ ครับต่อมาเป็นคำว่า A ครับ A ก็คือไฟลัม Echinodermata นั่นก็คือจะเป็นจำพวกปลิงทะเลและดาวทะเลครับ สุดท้ายนะครับคือคำว่า cal cal นั้นให้หมายถึงคำว่าคอ คอนั้นก็คือไฟลัมคอดาต้านั่นเองครับ ไฟลัมคอดาต้าเนี้ยจะเป็นจำพวกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง แล้วรวมถึงคนด้วยครับ
ค่ะ หวังว่านะคะเพื่อนๆจะนำวิดีโอนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับแล้วก็กลุ่มของพวกเรานะครับก็ อยากจะฝากวิดีโออันนี้เอาไว้นะครับ ให้ทุกคนได้ศึกษาหาความรู้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพลงนะคะ เพื่อให้เราจำไฟลัมได้ง่ายขึ้นค่ะ เชิญฟังเลยค่ะ วันจันทร์ฉันคอยอยู่ วันอังคารก็คอยดู ดูไฟลัมเป็นไง พอลีฟลานั้นเนื้อเยื่อไม่แท้จริง มีรูพุนมากมาย มีรูเล็กแล้วก็รูใหญ่ เช่นฟองน้ำหินปูนนั่นไง ไฟนาเดียมีเนื้อเยื่อสองชั้นเข้าใจ อย่างเช่นไฮดาแมงกะพรุน แพทเฮลที่เหม็นเจ็บเป็นนอนตัวแบนมีเนื้อเยื่อสามชั้น ทางเดินอาหารนั้นมันไม่สมบูรณ์เช่นพานา พวกกระป๋องคือแอนนาลิดา เช่นแมงเพียงและไส้เดือนดิน ไฟลำนี้อาศัยอยู่ในทะเล น้ำจืดและบนพื้นดิน ไฟ ไฟลำมอลลัสกาเป็นสัตว์ตัวนิ่มสร้างเปลือกแข็งหุ้มตัว เช่นหอยหอยทากทากเปื่อยหมึกยักษ์ต้องจำไว้ให้ดี นอนตัวกลมคือนิมาโทดา จำไว้นะมันไม่มีปล้อง มีโครงสร้างภายนอกเป็นเปลือกที่แข็ง มันคืออาโทโพดา อีไคโน เดอร์มาตา มันอยู่ใน ทะเล ก็ดาตานั้นเป็นที่เอ็มบริโอ แล้วก็อยู่ในไฟลัม